สวัสดีครับ ชาวนักลงทุน ช่องโกเทศผมโค้ชสนธยา งามแยะที่จะ มาอัปเดต ข่าวสาร การเทรดตลาด Forex สินทรัพย์ทองคำ ประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะครับ ช่วงเช้าๆจะมาเจอกับนักลงทุน ที่สนใจอยากจะ เพิ่ม นะ การลงทุน ในตลาด Forex นะครับ ขึ้นมาเดือนที่ 8 แล้วครับคุณผู้ชม ก็ เป็นลักษณะอยู่ประมาณ เลยกลางเดือนไปแล้วก็เป็นไตรมาสที่ 3 นะครับ เข้าไตรมาสที่ 3 ก็ทิศทางทองคำ จะเป็นเช่นไร กลยุทธ์การลงทุนของโค้ชสนธยา ก็จะใช้แพลตฟอร์ม Live Broker นะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ ที่จะอยู่ในตลาดอย่างยั่งยืน นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือน ที่ 24 แล้ว นะครับ ก็จะครบ ในวันครบเต็ม 24 เดือน 2 ปี ของโค้ชสนธยา งามแยะจากวันนั้นถึงวันนี้ นะครับ เดี๋ยวยังไง ในช่วงวันครบรอบ 24 ปี 24 เดือนเต็ม ผมก็จะมาเล่า แชร์ประสบการณ์ว่า ในรอบ 2 ปี ที่เข้ามาสู่วงการตลาด Forex มีทิศทางมีกลยุทธ์อย่างไร ถึงให้ผมสามารถอยู่ตลาด Forex ได้ถึงณตอนนี้นะครับ กลยุทธ์ที่ส่วนมากที่ผมจะใช้ก็คือผมใช้ Day Trade ก็คือเทรดเป็นรายวันนะครับ เทรดเป็นรายวัน ก็ช่วงเช้าๆที่มาอัปเดตคุณผู้ชมก็เป็นลักษณะ การเรียนรู้การวางแผนกลยุทธ์ แต่ยังไม่เข้าเทรดนะครับ ไม่เข้าเทรด จะเริ่มเข้าเทรดก็จะเป็น2ช่วง ก็จะเป็นช่วงตลาดยุโรปนะครับ ตลาดยุโรปกับตลาดอเมริกา ตลาดอเมริกาก็ ประมาณ 1:30 น.นะครับ ผมก็จะปิดตลาดทันที ในระยะไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่ง อยู่ที่ว่ากลยุทธ์การวางแผน ในรอบวัน เพราะว่าตลาด Forex จะเริ่มเปิดตลาด ในเวลา ตี 5:10 น.ก็จะไปปิดประมาณตี 4นะครับก็ของอีกวันรุ่งขึ้นนะครับงั้นช่วงเช้าๆก็จะเป็นกลยุทธ์การวางแผน มากกว่านะครับเพราะว่า จะทำให้เราอยู่กับตลาดอย่างยั่งยืนนะครับอยู่รอดในตลาดนะครับเมื่อวานผมก็ตามเป้าหมายนะครับก็ราคาตลาด เป็นลักษณะเทรนขาลงนะครับราคาเปิดนะครับราคาเปิด สมมติผมจะใช้ time frame day trade นะครับ day trade นะ day trade นะครับนี่เนี่ยผมนะครับนะ day trade นะผมจะใช้ day trade นะราคา เปิดเมื่อวานนะครับราคาเปิดมาอยู่ที่ แนวต้าน 1,815 แล้วก็ทำโลต่ำสุดปิดที่ประมาณตี 4ก็ที่ราคา 1,806 นะ806 นะครับพอเปิดตลาดมาก็ มาที่ราคา 1,810.30 ก็คือราคาซื้อนะครับผมจะใช้กลยุทธ์ เครื่องมือก็คือใช้แนว นะครับใช้แนวต้านนะครับผมใช้แนวต้านนะครับใช้แนวต้านกับแนวรับ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับคือผมจะใช้แนวรับกับแนวต้านแนวรับเนี่ยผมก็จะเข้าซื้อแนวต้านผมก็จะกดขายหรือกดเซลล์เครื่องมือที่ผมใช้ นะครับเครื่องมือที่ผมใช้ที่ผมขอใช้แนวนอนนิดนึงนะครับ เครื่องมือที่ผมใช้นะครับเครื่องมือที่ผมใช้นะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ก็มีอยู่ ใช้ฟิโบนัชชีนะครับผมใช้ฟิโบนัชชี เพื่อ คาดการณ์แนวโน้มของ แท่งเทียนนะครับผมใช้แท่งเทียน นะครับแท่งเทียนก็หมายว่าแท่งเทียนสีเขียวมันก็จะคาดการณ์ว่าจะเป็น ลักษณะ trend buy นะครับเทรนขาขึ้นส่วนแท่งสีแดงมันก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับผมก็ใช้กลยุทธ์เท่านี้นะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ในการลงทุน แล้วเราก็ จะดูว่า ฟิโบนัชชีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้มันเป็นเทรนขาลงนะเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับคุณผู้ชมผมพยายามที่จะพัฒนานะมันจะมีเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ด้านนี้ ว่า เปอร์เซ็นต์มันจะ เทรนขาลงผมเอาศูนย์ที่จุดราคาสูงสุดนะครับ มันก็จะมามี 38.2% 50% แล้วก็ 61.8% แล้วก็จุด 100% แล้วก็ 130 38.2% 161.8% อันนี้ก็คือเครื่องมือที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดคุณผู้ชมในช่วงครบรอบ 2 ปี 24 เดือน แต่วันนี้ทิศทางยังเป็นลักษณะอาจจะลงมาพักตัวนะ อาจจะลงมาพักตัวถ้าไม่หลุดกรอบซื้อราคา 1,805 เราก็สามารถที่จะกดเข้าซื้อเป็นลักษณะบาย ถ้าหลุดแล้วมันก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบนะงั้นกรอบการลงทุนสำหรับวันนี้เป็น guideline นะครับ ให้คุณผู้ชม เพราะว่าเปิดตลาดมาเนี่ยมันแท่งเขียว มันจะมีแรงที่พยายามที่จะ เพราะว่าแนวรับค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แนวรับผมถ้าหลุด 1,000 ราคาซื้อนะครับผมจะเน้นลักษณะราคาซื้อ 1,805 ถ้าไม่หลุดมันจะเป็นเทรนขาขึ้น ถ้าหลุดก็จะเป็นลงนะครับ งั้นจุดแนวรับผมก็จะให้ 1,805 แล้วก็ 1,800 แล้วก็หลุดราคาต่ำสุด 1,790 นะฮะเป็นราคาที่เราควรจะเข้าซื้อตอนนี้แนวต้านนะครับ แนวต้านอันที่หนึ่งผมก็อยู่ที่ราคา 1,815 นะครับ ถ้าหลุด 1,814 มันก็จะเป็นลักษณะเทรนขาขึ้นนะครับนะงั้นทบทวนใหม่แนวต้านที่ 1,800 1,815 นะครับ 1,815 ที่เราจะกดขายสำหรับกรอบวันนี้ แล้วก็แนวรับ 1,805 ก็คือกดบายนะครับ อันนี้ก็คือกลยุทธ์การลงทุนมาอัปเดตเช้าๆกับโค้ชสนธยาช่องโกเทรดนะครับเพื่อมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนักลงทุนไม่มากก็น้อย เพราะว่าผมใช้ระบบ Day Trade เช้าๆตลาดญี่ปุ่นตลาดจีนผมก็จะใช้ระบบวิเคราะห์เอา จะยังไม่เข้าตลาด แค่ดูว่าทิศทางของกราฟมันจะเป็นเช่นไรผมก็จะเข้าเทรดช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็จะปิดไม่เกิน 3 ทุ่มแล้วก็จบกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มใหม่นะครับ ช่วงเช้าๆเราไม่ได้เฝ้าตลาดนะครับ อันนี้ก็คือสาระข่าวสารที่จะอัปเดตให้คุณผู้ชมก็คือกรอบวันนี้แนวต้าน 1,815 แนวรับ 1,005 ถ้าไม่หลุดกรอบก็เทรนขาขึ้น ถ้าหลุดกรอบก็เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่อย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชสนธยา งามแยะมาอัปเดตราคาทองคำสำหรับวันนี้ ขอให้นักลงทุนจงโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปวันถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ